ู้ชมที่อครูครับประเทศไทยเราเนี่ยนะก่อนที่จะมาห็นประเทศไทยเราเนี่ยมันเปลี่ยนมาตลอดเป็นระยะระยะแต่ไม่ใช่เปลี่ยนชนชาติหรือเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเป็นการเปลี่ยน <S S ชื่อตั้งแต่อายุทยาก็เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพมาเป็นธนบุรีจากธนบุรีก็ามาเป็นกรุงเทพมหานครใ,คในยุคหนึ่ง ที่ต้นต้นของกรุงเทพมหานครนั้นเรายังใช้คำว่าประเทศสยามค่ะนามพระเถงว่าเมือนของใช่ไหมแต่มายุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยครับก็ต้องการท่านผู้นำในสมัยนั้นนะคะต้องการเปลี่ยนให้ประเทศไทยได้ทัเียมกับ ชาติอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะเปลี่ยนจากคําว่าสยามเป็นไทยแล้วก็ออกนโยโบายหลายๆอย่างเพื่อรวมความเป็นชาติและสร้างความเป็นชาติขึ้นมาทศไทยคำว่าเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นชาติที่จเจริญขึ้นมาในสมัยนั้นยุคนั้นใครครับา่นอาจจอมพลปพิบูลสงครามค่ะจอมพลปพิบูลสงครามชื่อนี้เนี่ย ยุคนี้สมัยนี้ก็ยังรู้จักกันดี<ะ>ผ่านที่เกิดไม่ทันในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนให้ทราบว่าประเทศไทยเรานี่ขก้าวมากเลย<ะ>ห้องเมื่อสักครู่นี้ที่มีประชาชนมาแต่งตัวเป็นแบบสมัยรัชากาลที่สี่กับรัชากาลที่ห้า แล้วก็แต่งมาจนกระทั่งมาถึงสมัยจอมพลปพิบูลสงครามในการที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองรูปแบบของประชาชนนั้นจอมพลปพิบูลสงครามให้เปลี่ยนหมดจากการนุ่งผ้าถุงนุ่งผ้านุ่งนะครับให้เปลี่ยนหมดให้เป็นนุ่ง กระโปงสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการให้พัฒนาขึ้นไปแล้วในช่วงนั้นเนี่ยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาก็ตามิีงฝรั่งเศสก็ตามแต่เขาก็นิยมได้สูงค่ะพอตกมาถึงสมัยที่จอมพลปอพอิบูลสงการามท่านก็ออกกฎประญยติ ให้ผู้หญิงไทยนี่สวมหมวกชายไทยก็สวมหมวกค่ยังมีรูปอยู่ทางด้านนี้ให้เห็นด้วยนะคะใช่ใช่นี่ไงสวมหมวกใช่ไหมและสำคัญที่สุดนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตกตะลึงกับบรรพบุรุษของเราเป็นที่สุดถึงขนาดคลั่ครวนกันเหลือเกินว่าไม่น่าจะต้องออกคำสั่ง นั่นก็คือห้ามกินหมากห้ามกินหมากทั่วประเทศชาวบ้านชาวช่องที่ติดหมากกันมาร้องกระทบประเทศพุ่งมาพุ่มามากนะครับและท่านจะเห็นได้ว่ามันก็ดีไปอย่างหนึง่งจากค่อยๆเรือนหายไปเรือนหายไปจนกระทั่ง เวลานี้ประเทศชายเราเนี่หาคนกินหมากไม่ได้ไม่ก็มีใช่ค่ะอาจจะมีนิดนิดแน่นอพระสงฆ์พระเจ้าหรือว่าอาผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังเขียวอยู่เท่านั้นเองค่ะมันก็ดีและที่เขาอ้างว่าต้องออกพระราชบ,บัญญัติการห้ามกินหมากเพราะว่าเวลาทานมาแล้วเนี่ย ชอบบ้วนทิ้ง <ฮะ S 1> ลบตามถนนโน้นทางสกบรมนะครับมันก็เป็นการเรื่องดีไปอย่างหนึ่ง <ฮะ S 1> นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ <ฮะ S 1> มาจบกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับและสำคัญที่สุดนั่นก็คือยุคสมัยจอมโนป่พิบูลสงครามได้เกิดขึ้น วิทยุาการวิทยุแล้วก็การโทรทัศน์ค่ะเพื่อเป็นสื่อของรัฐบาลในการได้คำสอนประชาชนนะคะในในโยบายต่างๆคยุคนั้นสมัยนั้นก็มีการตั้งสถานีวิทยุขึ้นะนะครับเป็นครั้งแรกนี่ก็เป็นการสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติของเรา นะครับนี่ก็ย้อนยุคให้เห็นชี้บอกให้รู้ว่าประเทศไทยเราเริ่มก้าวเข้าสู่อาณาญาเข้าเชียงกับชา,ต,า,ชาติต่างชาติเขานะครับเชิญพาต่อห้องต่อไปนะคะเป็นห้องสีสันตะวันตกค่ะตรงนี้ห้องอะไรครับเนี่ยห้องนี้คือห้องสีสันตะวันตกค่ะตรงกับช่วงเวลาสงครามเย็นน่นนะคะที่อเมริกามาตั้งฐานทัพอยู่ในประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็เขาก็มาตั้งฐานทัพไปในประเทศไทยด้วยใช่ที่อูตะภาค่ะอูตเภาที่อุบลแถวภาคอีสานค่ะแล้วตลอดจนกระทั่งในกรุงเทพก็มีบรรดาพวกจีไอทั้งหลายค่ะเข้ามาพักกันอยู่เต็มไปหมดเลยมันจึงเกิดบรรยากาศสิ่งหนึ่งซึ่งประเทศไทยเราไม่เคยมี นั่นก็คือบรรดาบาในายคลับต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในกรุงเทพหมหานครจีไอก็ดังมากนะครับแล้วนายคลับเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจำลองออกมาเนี่ยได้ถูกต้องสวยงามนะครับเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยเข้ามา แต่ว่าอันนี้ค่ะที่อยู่ในตู้เนี่ยจะเป็นาจําลองเครื่องดื่มนะคะ,ะขวดเนี่ยค่ะเป็นขวดเดิมแต่ว่าน้ําที่อยู่ด้านในนะคะไม่ใช่เหลา้าไม่ใช่พวกเครื่องดื่มที่ตามสลากด้านนอกแล้วนะคะ,ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวนะคะขอความกลูนาไม่เอาออกมาลืมกันนะคะมีมีค่ะ<ม>ทดสอบว่าของจริงหรือเปล่าโอ้โหคนเราเนค่วห้อ,องต่อไปเลยไหมคะห้องต่อไป ห้องต่อไปคือห้องเมืองไทยวันนี้ค่ะเมืองไทยหลังจากห้องนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหห้องนี้มันห้องอะไรันเนี่ยปุบปับปุบปับปุบปับนี่คือห้องเมืองไทยวันนี้ค่ะนี่คือโมเดลจําลองนะคะแทนท้ง DNA ของคนไทยในปัจจุบันค่ะที่มีเทคโนโลยีนะคะซึ่งเข้าไปอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะคือมองไปทางไหนก็จะมีแต่เทคโนโลยีนั่นเองค่ะนี่เป็นวางก้าวหน้าอย่างหนึ่งค่ะ ของทางวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดการก้าวหน้าเกิดขึ้นถ้า<ะ>เห็นถึงว่าประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ดอย<ะ>ต่างประเทศเขามีอะไรเราก็ต้องมีง<ะ>กับเขาจนกระทั่งความเจริญรุ่งเรืองนี่ก็มันเป็นพวกไฮเทคแล้วใช่ค่ะนะพวกไฮเทคมากกระทั่งเวลานี้จาก ไอ้มือถือโทรศัพท์แวนตามบ้านเปลี่ยนมาจนก,กระทั่งเป็นมือถือค่ะแล้วอย่างก้าวหน้าไปเป็นอะไร 3, 4, มส G หํา G ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศไทยเราไม่ล้าหลังค่ะ<ม>าบางทีเหมือนจะมากเกินไปอะค่ะคือเข้ามาอยู่ในสายเลือดแล้วเอาออกมาไม่ได้แล้วเทคโนโลยีกับคนไทยเนะะี่ยค่ะซึ่งใจ <laughs> ว่ามันเอาเข้าไปมากขึ้นไปแล้วค่ะ คนไทยเราเนี่ยนะครับมันก้าวกระโดดบางทีบางครั้งไกลไปกว่าคนที่เขาคิดต่างประเทศเข้ามาขายเราอีกเราก้าวไกลไปกว่าเขาอีกอจนกระทั่งเวลานี่นักเรียนเห็นไหมเป็นสังคมก้มหน้าค่ะทุกคนจะก้มอยู่กับจอโทรศัพท์ของตัวเองเท่านั้นนะคะต่อไปคนไทยก็เดินก้มหน้าต่อไปก็แล้วเพราะว่า เงินทองไม่มีเอาไปสร้างสิ่งที่มันทันสมัยนะเด็กก็เลยก้มหน้าอย่างเงี้ยเดินทุกวันทุกวันกน็จจะโตแล้วห้องต่อไปเลยนะคะห้องต่อไปคือห้อง,มอง,งมองไปข้างหน้าค่าะมองไปข้างหน้าทิศทางข้างหน้าที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมันจะเป็นไปยังไงเราจะก้มหน้าต่อไปหรือเปล่า,อาลองเชิ ท่านผู้ชมจึงรบครับห้องนี้เป็นห้องคล้ายๆกับว่าเป็นสถิติใช่ไหมอ่าค่ะห้องมองไปข้างหน้าค่ะทำนองนั้นค่ะแล้วเราก็จะมีจอนะคะให้สําหรับเขียนข้อความค่ะเราจะมีโจทย์ให้ที่หน้าจอว่าเราจะฝากอะไรถึงนายกนะคะแลวข้อความก็จะไปขึ้นอยู่ที่กระดานค่ะอ๋อค่ะนี่ค่ะทางด้านนี้นี่ก็น่าสนใจคนไทยเชื่อในทางหมอดู ถึง53.8%สิบมจุดแเปอร์เซ็นใช่ไหมะ<า>โอ้โหน่าตกใจเหม<า>ือนกันนะไม่เชื่อมันในตัวเองนะโอ้อันนี้เป็นสถิติที่น่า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 คิด<า>คนไทยดื่มน้ำบรรจุขวด ทุกๆหนึ่งชั่วโมงคนไทยตายห้าคนเพราะโรคหัวใจแล้วก็ขาดอะไรหลอดเลือดใช่ไหมกร <c oughs> ุงเทพมหานครเป็นเมืองหน้าท่องเที่ยวที่สุดลำดับสามคนไทยพบหวยฮิตที่สุดแน่นอน <c oughs> แน่นอนคนไทยไม่มีความหวังนะอา่า บอิโภแอลกอฮอโอ้โหเด็ดนะอันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจได้เป็นสถิติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะในการที่จะเก็บข้อมูลเรารัฐบาลเขาจะเอาไปพัฒนาอนา่าเป็นประโยชน์ห้องนี้เขาเรียนอะไรนะห้องอะไรห้องมองไป มองไปข้างหน้า<ะ>คนไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยวันละเจ็ดบรรทัดเท่านั้นเองหลังจากที่เราเดินชมห้องต่างๆจนได้รับความรู้มากมายแล้วมาถึงห้องสุดท้ายต้องมองไปข้างหน้าซึ่งห้องนี้จะตอกย้ำให้คุณรู้ว่าวันพรุ่งนี้ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรคนรุ่นปัจจุบันเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ท่านผู้ชมที่คารคครับ วันนี้รายการขิงแก่กรุงสยามผมประสานสินจารุไหนมั่นได้พาท่านผู้ชมมาชมมิวมีเสียมสยาม,ม,ย,ม,ย,ามยื้ยาวมากมีทั้งหมดตั้งสิบกว่าห้องเลยกันและสำคัญที่สุดนั้นก็คือได้รับความการุณาจาก คุณยานทวีเสือสืบพันธหรือว่าคุณตมัมเมซึ่งได้ให้ความการุณาในการที่พาไปชมทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ,คคณตมัมเมวันโอกาสนี้สุดท้ายผมอยากให้คุณตเมเมช่วยบอกประชาชนทีว่าคุณจะมาที่แห่งน,นี้มาชมะจะมาอย่างไร แล้วก็เมื่อมาแล้วเนี่ยผลจะเป็นยังไง<า>ในการที่ท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเล็กน<า>้อยลองบอกท่านผู<า>้ชมก<า>็พิเิียัสยามของเรานะคะอยู่ ติดกับสอนอพระราชวังเลยค่ะเราจะเปิดตั้งแต่วันอาคารถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่10โมงเชา้าจนถึง6โมงเย็นค่ะโดยค่าเข้าชมนะคะผู้ใหญ่100บาทชาวต่างชาติ300บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาท่าละ50บาทเท่านั้นค่ะสามารถติดตามนะคะกิจกรรมของทางมิวเซียมสยามได้ทาง Facebook f แ n p a g e ของมิวเซียมสยามเลยค่ะท่านได้ทราบว่าการเดินทางมาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็มีสำหรับเป็นการทำให้การบำรุงหรือว่าการเสนอสิ่งใหม่ๆก้าวหน้าต่อไปของมิวเสียมสยามเนี่ยจะต้องพัฒนาต่อไปแต่เวลานี้เท่าที่ชมดูแล้วเนี่ยนะครับก็มีความก้าวหน้าแล้วทำให้เราผู้มาชมได้รับความรู้มากต่อสมควรวันนี้ ผมประสานสินจารุนายมั่นรายการถิงแก่กรุงสยามหมดเวลาก็ต้องกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการแล้วก็ขอขอบคุณคุณตังเมย์ด้วยนะครับขอบคุณและปัดนี้หมดเวลาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ